กระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้ผู้ลงทะเบียนเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยแก้ไขข้อมูลหรือยกเลิกการขอรับเงินได้นะครับ หลังหวั่นผิดพรบคอมพิวเตอร์ทั้งแพ่งและอาญาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ ล่าสุดวันนี้วันที่สองเมษายนนะครับ ก็มีข่าวมาฝากกับพ่อพี่แม่ป้ากันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าเรื่องราวการลงทะเบียนจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเลยนะครับ คนลงทะเบียนเนี่ยถึง ยี่สิบสอง ล้านคนแล้วนะครับ และยังมีคนลงทะเบียนเพิ่มขึ้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ มีข่าวมาอัปเดตกันนะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับ ไปแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับผู้ลงทะเบียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผิดพลาดไปเองนะครับ ผิดพลาดโดยบริสุทธิ์ใจนะครับ หรือคนที่ลงทะเบียนโดยไม่รู้นะครับ หลายคนนะครับเป็นนักศึกษาและมาลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ก็เป็นการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จได้ เพราะท่านเนี่ยยังไม่ได้ทำงานนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่จงใจนะครับ ให้ข้อมูลเท็จจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยรัฐบาลสามารถตรวจสอบได้นะครับ และก็จะมีความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ และกฎหมายแพ่งและอาญาด้วยนะครับอ่ะในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูขั้นตอนก่อนที่จะ มีการสมัครลงทะเบียนเนี่ยนะครับ จะมีการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ และให้ท่านคลิกยอมรับเนี่ยนะครับ ว่าท่านได้อ่านกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูข้อความนี้กันเลย ตอนที่ท่านเข้ามาสู่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นะครับ ในหน้าแรกเนี่ยนะครับ จะมีข้อความตกลงยินยอมให้กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ หรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังเนี่ยมีการจัดเก็บข้อมูลประมวลผลและเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินมาตรการชดเชยรายได้ให้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบหรือได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ตรงนี้นะครับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ ท่านก็จะเลื่อนลงมาแล้วก็กดตรงนี้แล้วกดยืนยันเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับท่านจะต้องอ่านรายละเอียดต่างๆนะครับในข้อกำหนดนะครับข้อความตกลงยินยอมของผู้ประสงค์ที่จะได้รับสิทธิ์ตามมาตรานะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับให้ดูไปที่หัวข้อที่ สองจุดสาม นะครับนี่นะครับข้าพเจ้า ยินยอมให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องร้องขอสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลของข้าพเจ้าเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการตามมาตรการนี้นะครับและข้อถัดไปข้อ สองจุดสี่ นะครับข้าพเจ้าทราบว่าการนำข้อมูลคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยนะครับเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายอันนี้ถ้ามีคนที่กรอกข้อมูลไม่ตรงนะครับหรือเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จบางคนเนี่ยจงใจเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้จงใจหรอกนะครับแต่ว่าเขาเองเนี่ยหรือเขาให้บุคคลอื่นกรอกให้เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นคดีความตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อถัดไปนะครับข้อที่ สองจุดห้า นะครับข้าพเจ้าได้อ่านรับทราบและยินยอมปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของมาตรการ หากข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของมาตรการข้าพเจ้ายินยอมให้กระทรวงการคลังหรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังสั่งระงับการจ่ายเงินชดเชยตามมาตรการ โดย ตรวจสอบ การกระทำดังกล่าวหากตรวจสอบแล้วพบว่าข้าพเจ้ากระทำผิดหลักเกณฑ์เงื่อนไขตามมาตรการ จริงนะครับ ให้กระทรวงการคลังหรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังเนี่ยระงับสิทธิ์ในการได้รับเงินชดเชยตามมาตราการนี้นั่นเองนะครับ และข้าพเจ้าเนี่ย จะเป็นผู้รับผิดชอบจ่ายเงินชดเชยที่ได้รับไปแล้วนะครับ คืนให้แก่รัฐภายใน เก้าสิบ วัน นี่นะครับถ้าใครที่ถูกระงับแล้วเนี่ยจะต้องคืนเงินภายใน เก้าสิบ วันด้วยนะครับนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งระงับสิทธิ์ดังกล่าวตามวิธีการที่กระทรวงการคลังหรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังกำหนดทั้งนี้ให้การตัดสินของกระทรวงการคลังถือเป็นที่สุดตรงนี้นะครับก็อย่างที่ท่านนายกได้บอกไปเมื่อวันก่อนนะครับวันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับถ้ามีคนที่กรอกข้อมูลอันเป็นเท็จเข้ามาแล้วท่านเนี่ยได้เงินแล้วภายหลังเนี่ยมาพิสูจน์ทราบได้ว่ามีการตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ย ว่าท่านเนี่ยนะครับไม่เหมาะสมและไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับคืนเนี่ยนะครับ ก็ จะต้องจ่ายเงิน ที่ได้รับไปเนี่ยคืนนะครับให้แก่กระทรวงการคลังนั่นเองภายใน เก้าสิบ วันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับข้อสุดท้ายนี่เด็ดเลยนะครับ ในกรณีที่รัฐได้ดำเนินการตามข้อ สองจุดห้า แล้วนั้น เมื่อคืนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ รัฐอาจจะใช้สิทธิ์ในการที่จะดำเนินคดีทางแพ่งหรืออาญาต่อไปก็ได้นะครับโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกฎหมายแรงอยู่เหมือนกันนะครับที่ ช่วยระงับนะครับกับบุคคลที่ ต้องการที่จะมากรอกข้อมูลเท็จนะครับเพื่อที่จะได้รับเงินตรงนี้นะครับและท่านบางทีไม่ได้เดือดร้อนจริงๆนะครับตรงนี้หรืออาจจะมีอีกกรณีหนึ่งที่กรอกข้อมูลผิดจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งใจอะนะครับคนเราบางทีมันกรอกผิดจริงๆและไม่ได้ตั้งใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ หลังจากชมคลิปแล้วนะครับก็มาดูกันต่อนะครับคลังเปิดทางผู้ลงทะเบียนเท็จเนี่ยแจ้งยกเลิกรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับตรงนี้ทางกรุงไทยก็ได้ออกเป็นข้อตอบคำถามมานะครับเพราะมีหลายๆท่านเนี่ยถามมาว่าหากลงทะเบียนสำเร็จแต่ทราบว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้องจะขอแก้ไขหรือยกเลิกแล้วลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่ตรงนี้จะมีอยู่สองกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือผู้ที่ลงทะเบียนสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับจะมีเฉพาะกรณีที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้นนะครับซึ่งประชาชนสามารถลงทะเบียนใหม่ได้หลายท่านได้รับข้อความว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนี่ยสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ มันอาจจะมีข้อมูลนะครับทางทะเบียนราษฎร์เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนที่ไม่ถูกต้องตรงนี้ถ้าได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่แจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จท่านสามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยและได้รับข้อความด้วยนะครับว่าได้รับการลงทะเบียนเสร็จสิ้นเรียบร้อยรอเพียงการตรวจสอบคุณสมบัติกลุ่มนี้จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำเติมได้อีกนะครับทีนี้มันก็จะมีข้อสังเกตที่ว่าคือท่านเนี่ยลงทะเบียนผ่านเรียบร้อยแล้วแต่ท่านเนี่ย เมคข้อมูลขึ้นมาเองอย่างนี้หรือท่านอาจจะกรอกข้อมูลผิดเข้าไปเองอย่างนี้มีอยู่สองกรณีกรณีที่สามก็คือท่านเนี่ยจงใจเลยกรอกข้อมูลผิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ท่านลวรณเนี่ยนะครับ ก็เป็นผู้อำนวยการในเรื่องนี้นะครับท่านก็ได้เปิดเผยในสัปดาห์นี้นะครับกระทรวงการคลังนะครับเตรียม ให้ผู้ลงทะเบียนเนี่ยที่รับเงินเยียวยาเนี่ยนะครับสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวที่ถูกต้องหรือแจ้ง นะครับยกเลิกการขอรับเงินเยียวยาดังกล่าวผ่านเว็บไซต์นะครับเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพราะมีการสอบถามมามากเลยนะครับว่า เงื่อนไขการลงทะเบียนกำหนดชัดเจนว่าถ้าแจ้งข้อมูลเท็จเนี่ยจากที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับอาจจะมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์ ไม่ทางแพ่งก็ทางอาญาได้นะครับตรงนี้ท่านลวรณยังได้กล่าวต่ออีกว่าทั้งนี้ต้องยอมรับว่ามีคนบางกลุ่มเนี่ยมาลงทะเบียนเพื่อหวังที่จะได้รับเงินเยียวยาขอย้ำว่ากระทรวงการคลังมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นส่งข้อมูลไปให้หน่วยงานอื่นๆเนี่ยตรวจสอบรวมกันทั้งสิ้นเนี่ยกว่าสิบหน่วยงานเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งกลุ่มคนที่ไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยและไม่ได้รับเงินเยียวยาแน่ๆเช่นคนทำงานที่บ้านแต่ยังได้รับเงินเดือนเต็มเท่าเดิมนะครับคนที่ได้รับผลกระทบมาก่อนการเกิดปัญหาโควิดแล้วอย่างเช่นคนที่เกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจมาก่อนที่จะถึงโควิด แล้วนั่นเองคนค้าขายนะครับที่ขายไม่ได้อยู่แล้วจากระบบเศรษฐกิจเนี่ยที่เป็นการ เศรษฐกิจมันตกต่ำอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดแล้วนะครับกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับเงินไปนั่นเองนะครับและขณะนี้นะครับทางกระทรวงการคลังกับธนาคารกรุงไทยร่วมมือกันซึ่งเป็นผู้ทำระบบเนี้ยขึ้นมากำลังหารือกันว่าจะหาทางแก้ไขในเว็บไซต์เนี่ยอย่างไรนะครับจะมีการเปิดโอกาสในกรณีลงทะเบียนแล้วมีความผิดพลาดอ่ะบางคนเนี่ยกรอกข้อมูลเข้าไปผิดไงนะครับก็จะมีการแก้ไขนะครับข้อมูลหรือจะยกเลิกการรับเงินเยียวยานะครับในกรณีที่คุณสมบัติไม่ตรงตามที่รัฐบาลกำหนดอยู่แล้วจากที่ผมกล่าวไปบางคนเป็นนักศึกษาพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยเขาก็ทำงานแต่เขาอยู่ในสถานะนักศึกษาแต่เขาไปทำงานพาร์ทไทม์ตรงเนี้ยก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้อันนี้ไม่ผ่านข้อกำหนดแน่ๆถ้าใครที่รู้ว่าตัวเองไม่เข้าข้อกำหนดแน่ๆสามารถกดยกเลิกได้นะครับเดี๋ยวเขาจะทำการแก้ไขในเว็บไซต์เนี่ยภายในสัปดาห์นี้แหละนะครับน่าจะมีการประกาศออกมาว่าให้ไปคลิกตรงไหนให้ไปทำอย่างไรกดยกเลิกอย่างไรตรงนี้นะครับเพื่อให้เป็นหนทางอีกทางหนึ่งนะครับเพราะถ้าไม่แก้ไขตรงนี้จะถือว่าผู้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับจงใจให้ข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับซึ่งจะผิดกฎหมายเวลาตรวจสอบขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับน่าจะมีความผิดทางกฎหมายไม่ทางแพ่งหรือทางอาญาหรือถ้าท่านเนี่ยหลุดรอดเข้ามาจนถึงในระดับที่ท่านเนี่ยนะครับ ได้รับเงินเยียวยาไปบ้างแล้วบางส่วนอย่างเช่นได้รับเงินเยียวยาไปในช่วงเดือนเมษาเนี่ยแล้วสมมุติได้ไป ห้าพัน แล้วทีนี้ตรวจสอบพบ ที่หลังนะครับท่านผ่านอะไรมาหมดแล้วได้รับเงินแล้วด้วย แล้วเขามาตรวจสอบพบทีหลังนะครับอาจจะมีความล่าช้าหรือการตรวจสอบนะครับกับหน่วยงานต่างๆเมื่อเจอปุ๊บอ้าว คุณนี่นะครับได้รับเงินไปแล้วแต่คุณเนี่ยจริงๆคุณไม่เหมาะสมคุณคุณสมบัติไม่เพียงพอที่จะได้รับเงินคืนทางกระทรวงการคลังจะมีการเรียกเงินเนี่ยที่ได้ให้ไปเนี่ยนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยกลับคืนมา หรือบางคนอาจจะได้ไปทั้งเดือนเมษาแล้วเดือน พฤษภาแล้วนะครับเนี่ย สองเดือนแล้วพอเดือนมิถุนาอ้าวมาตรวจพบท่านก็จะต้องคืนทั้งสองเดือนก็คือท่านจะต้องคืนเงินรัฐบาลไปสองงวดก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องขอแจ้งกับพ่อพี่แม่ป้าไว้นะครับว่าในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะมีข้อกำหนดข้ออะไรต่างๆมีคุณสมบัติต่างๆนะครับก็หวังว่าคนที่เดือดร้อนจริงๆจะได้รับประโยชน์ตรงนี้มากที่สุดนะครับก็ต้องขอแจ้งกับหลายๆท่านนะครับที่มาลงทะเบียนหวังที่จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ทั้งๆที่ท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนและท่านก็ไม่ได้เข้าเกณฑ์ในระบบตรงนี้นะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยถ้าเว็บไซต์เขาเปิดให้แจ้งยกเลิกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับสอนวิธีการแจ้งยกเลิกไว้ด้วยนะครับและจะสอนวิธีการแก้ไขข้อมูลนะครับจะมีอยู่สองส่วนก็คือคนที่กรอกข้อมูลผิดไปเองเนี่ยนะครับก็จะมีการแก้ไขข้อมูลบางคนกรอกอาชีพผิดกรอก ประเภทของอาชีพไปผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เมื่อแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกท่านอาจจะไม่ผ่านแต่พอ กรอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปตรงนี้ท่านอาจจะผ่านเกณฑ์นะครับได้รับการช่วยเหลือตรงนี้ก็เป็นได้และอีกส่วนหนึ่งมีการยกเลิกบางคนเนี่ยลงทะเบียนไปแล้ว เพิ่งมานึกได้เฮ้ย เรามันไม่ได้เดือดร้อนจริงๆนี่นานะจะยกเลิกอย่างไรนะครับก็มีคนโทรเข้าไปที่ call center กันอย่างล้นหลามมากมายท่านลวรณได้แจ้งไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะครับจะมีการปรับปรุงเว็บไซต์และก็จะมีการทำช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์อะไรต่างๆที่ให้ท่านเนี่ยเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้และก็มีการแจ้งยกเลิกการรับเงินตรงนี้ได้นั่นเองนะครับโอ้โหสำหรับข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่นะครับฮือฮากับพ่อพี่แม่ป้านะครับทุกท่านเลยนะครับที่ลงทะเบียนกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองไม่รู้จะยกเลิกอย่างไรนะครับโทรไปเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรณเวลานี้ณวันนี้ข่าวนี้ออกไปนะครับก็น่าจะเป็นที่ยืนยันแล้วนะครับก็รอนะครับทางเว็บไซต์ปรับปรุงเว็บไซต์ขึ้นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะนำข่าวนี้มาแจ้งให้กับทุกท่านทราบโดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นายเอกมีสิ่งอื่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ